พระอริยบุคคลละสังโยชน์ได้ต่างกัน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก สี่จำพวกเหล่าไหนบ้าง สี่จำพวกคือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ มีสังโยชน์ส่วนเบื้องต่ำทั้งหลายที่ยังละไม่ได้ มีสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องเกิดอีกที่ยังละไม่ได้ และมีสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องมีภพที่ยังละไม่ได้ สอง บุคคลบางคนในโลกนี้ ละสังโยชน์ส่วนเบื้องต่ำทั้งหลายได้แล้ว แต่มีสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องเกิดอีก ที่ยังละไม่ได้ มีสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องมีภพที่ยังละไม่ได้ สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ละสังโยชน์ส่วนเบื้องต่ำทั้งหลายได้แล้ว ทั้งยังละสังโยชน์ตัวเหตุให้มีการเกิดอีกได้ด้วย แต่มีสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องมีภพที่ยังละไม่ได้ สี่ บุคคลบางคนในโลกนี้ละสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งหลายได้แล้ว ละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องเกิดอีกได้แล้ว และยังละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องมีภพได้อีกด้วย ประเภทที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พระสกทาคามีนี้แล เป็นผู้ละสังโยชน์ส่วนเบื้องต่ำทั้งหลายไม่ได้ทั้งหมด ละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องเกิดอีกยังไม่ได้ และละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องมีภพยังไม่ได้ ประเภทที่สอง ภิกษุทั้งหลาย พระอนาคามี พวกที่มีกระแสในเบื้องบน ไปสู่อกนิฏฐภพนี้แล เป็นผู้ละสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งหลายได้ทั้งหมด แต่ยังละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องเกิดอีกไม่ได้ และละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องมีภพยังไม่ได้ ประเภทที่สาม ภิกษุทั้งหลาย พระอนาคามี พวกที่จักปรินิพพานในระหว่างนี้แล เป็นผู้ละสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งหลายได้ด้วย ละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องเกิดอีกได้ด้วย แต่ยังละสังโยชน์ตัวเหตุให้มีภพไม่ได้ ประเภทที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันต์ขีณาสพนี้แล เป็นผู้ที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งหลายได้ ละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องเกิดอีกได้ และยังละสังโยชน์ตัวเหตุให้ต้องมีภพได้อีกด้วย ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้คือบุคคลสี่จำพวกมีอยู่ในโลก หาได้ในโลก